สวัสดีค่ะคากิโกลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คืออะไรคะ
คือภูเขาไฟภูเขาไฟภูเขาไฟค่ะ
เป็นน้ำแข็งใสนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าบิงซูมีสีอะไรบ้างสายรุ้ง
สายลุงสีฟ้าชมพู แล้วก็สีเหลือง
โอเคเป็นโบสีอะไรคะ
โบสี เหลือง
แล้วก็มีป้ายแท็กเป็นรูปอะไรคะ
หมา
เป็นรูปหมาแบรนด์ของอะไร
ค่ะ เอารอ
แบรนด์ของชวา ที่มีฐานให้ด้วย
นี่นะคะ
ว่ามันเป็นแบบไหนหมุนรอบๆก่อน เป็นรูปถ้วยใช่ไหมคะ
อ่านว่าคำว่า เชวา
อาจจะแยกพิสูจน์กลิ่นเลยค่ะ มีอะไรกลิ่นเหมือนกลิ่นปิโป้เลยกลิ่นอะไรคะ
นี่มันกินยาดมอ่ะ
กลิ่นมิ้นท์
มันกินแอปเปิ้ลเลยแต่แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม อันนี้เป็น คล้ายๆกลิ่นสตรอเบอรี่อ่ะมันกลิ่นเบาๆอ่ะมันคือกลิ่น องุ่นเบาๆต้นนะคะ
ตอนนี้เรามาทดสอบความสโลว์กันตั้งไป
เป็นภูเขาเลยนะคะ มันวิ่งวิ่งด้วยอ่ะมันมาวิ่งวิ่งอ่ะ
อ๋อ เป็นมุก ใช่ มันเป็นสีมุกนะคะ เป็นเคลือบมุกทุกอันเลย แล้วปกติพอเวลาความสโลว์กับความหอมนี่ ปกติเราต้องให้อะไรนะ
ให้ดาวนะคะ
ให้ดาวมามาให้4 ดาวค่ะ เย้ วันนี้มามาโอและน้องเซญ่าต้องขอจบการรีวิว
เพียงเท่านี้นะคะ
อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
หรือต้องการดูสินค้าอื่นนะคะ เข้าไปได้ที่ www.seiyashop.com วันนี้ลาไปก่อนค่ะ
เซย่าครับคอ ม
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ